สวัสดีครับ อยู่กับ KICKTENDER วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจของนิโก้ โอไรลี่มาฝากกันนะครับ ก็เป็นข่าวที่มาจาก BBC นะครับ พาดหัวข่าวว่าโอไรลี่ที่ใจเย็นและฉลาดจะสามารถรักษาตำแหน่งแบ็กซ้ายของอังกฤษไว้ได้หรือไม่ โดยการที่อังกฤษให้ความสำคัญกับการแข่งขัน เพื่อแย่งตำแหน่งในแนวรุก การเปิดตัวในนามทีมชาติของนิโก้ โอไรลี่อาจจะหลุดจากเรดาร์ไป นักเตะวัย 20 ปี ซึ่งเพิ่งได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกในเดือนเมษายน และถูกเรียกตัวขึ้นมาติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ ครั้งแรกในเดือนตุลาคม และได้รับการลงเล่นนัดแรกโดยโทมัส ทูเคิลในเกมที่เอาชนะเซอร์เบียที่เวมบลีย์เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา แบ็กซ้ายดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นผู้เล่นคนที่ 6 ที่ได้ลงเล่นทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกกับโทมัส ทูเคิล โอไรลี่ถูกเลือกแทนสเปนซ์และลูอิส สเกลลี่แต่ดูเหมือนจะไม่แปลกหากจะลงเล่นกับเอสลีย์ คอนซา จอห์น สโตน และรีซ เจมส์ในแนวรับ โอไรลี่กล่าว ผมดีใจมาก หลังจบเกม คืนนี้เป็นคืนที่พิเศษมากๆ ที่ได้ประเดิมสนาม ฝันของผมและครอบครัวเป็นจริงแล้ว ก็แน่นอนครับว่าเมื่อคืนทีมชาติอังกฤษเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเจอกับเซอร์เบีย ซึ่งโอไรลี่ก็ได้รับหน้าที่เป็นตัวจริงครับหมายเลข 18 และทีมชาติอังกฤษก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเซอร์เบียไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 โดยกุนซืออย่างโทมัส ทูเคิลเนี่ยเลือกเขาเป็นแบ็กซ้ายนะครับในระบบ 4 แบ็กเขาก็บอกว่าเขาดีใจมากครับ แล้วก็มันเป็นฝันของครอบครัวเขาและตัวเขาเอง แม่ พ่อเลี้ยง และพี่สาวของฉัน การที่พวกเขามาดูฉันเล่นในเวมบลีย์มันรู้สึกบ้ามาก นี่ก็เป็นความในใจครับหลังจากที่โอไรลี่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ โอไรลี่มีการพัฒนาที่รวดเร็วทั้งสโมสรและทีมชาติ โดยการเปิดตัวกับทีมชาติอังกฤษครั้งนี้ เกิดขึ้นพร้อมๆกับฟอร์มอันน่าประทับใจที่ช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะแชมป์เก่าในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ในเกมนั้นเขาและเจเรมี่ โดกูสร้างความร่วมมือที่แข็งแกร่งทางฝั่งซ้าย ซึ่งหงส์ไม่สามารถรับมือได้ อย่างไรก็ตามโอไรลี่ไม่มีความตั้งใจที่จะนิ่งอยู่เฉย โดยเขาตั้งเป้าหมายอย่างแน่วแน่ในการรักษาตำแหน่งของทีมในการไปเล่นบอลโลก ก็โอไรลี่ครับมีความตั้งใจว่าจะรักษาตำแหน่ง รักษาฟอร์มไม่ให้ฟอร์มตกเพื่อที่บอลโลกครั้งหน้าเขาจะได้ไปเล่นนั่นเองครับ โอไรลี่กล่าว เป้าหมายของผมคือการพยายามไปเล่นฟุตบอลโลกให้ได้ มีการแข่งขันที่สูงมาก แต่ผมก็ต้องทำงานหนักต่อไป เกมต่อเกม วันต่อวันสำหรับในประเด็นต่อมา กองกลางที่หันไปเล่นแบ็กซ้าย โอไรลี่เป็นใคร เขาเป็นแฟนตัวยงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่สมัยเด็ก และได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในรุ่นอายุต่างๆของซิตี้หลังจากเซ็นสัญญากับอะคาเดมี่ได้ 8 ขวบ และผู้ที่อยู่ในกลุ่มนี้ กล่าวว่าศักยภาพที่เขาแสดงให้เห็นนั้นทำให้เขาได้เล่นทีมชาติชุดใหญ่ หลังจากเป็นกัปตันทีม คว้าแชมป์ลีกรุ่นอายุต่ำกว่า 18 ปีใน 2023 และสร้างความประทับใจให้กับทีมพัฒนาเยาวชนชั้นนำในฤดูกาลที่แล้ว เขาขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลที่แล้ว เกมดังกล่าวปิดท้ายด้วยชัยชนะในการดวลจุดโทษเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่แข่งร่วมเมืองเวมบลีย์ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ในฤดูกาลนี้เขาได้สร้างชื่อตัวเองในฐานะผู้เล่นตัวจริงของแมนซิตี้โดยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 10 นัด ยิงได้ 1 ประตู และทำแอสซิสต์ได้อีก 2 ครั้ง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจคือแบ็กซ้ายไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการตั้งแต่แรก ก่อนหน้านี้เขาเคยบรรยายตัวเองว่าเป็นกองกลางแบบ box to box ที่เติบโตมากับความชื่นชมของยายาตูเล่และดาวิดซิลบา แต่ในฤดูกาลที่แล้ว เขากลับถูกส่งลงเล่นในฟูลแบ็กโดยเป๊ป กัวร์ดิโอลาเนื่องจากจำเป็นต้องลงเล่นเพื่อทดแทนอาการบาดเจ็บของเพื่อนร่วมทีม ในฤดูกาลที่แล้วแมนซิตี้ชนะเพียงนัดเดียวจาก 13 นัด และกุนซือเป๊ป กัวร์ดิโอลาบอกกับ BBC Sport ว่า การกลับมาของผลงานหลังจากนั้น ยากที่จะจินตนาการหากไม่มีผลงานของโอเรลี่ ทางเป๊ปนะครับก็กล่าวชื่นชมครับผลงานที่ย่ำแย่นะครับ ถูกทำให้ฟื้นตัวโดยโอเรลี่ ประเด็นต่อมา เขาสามารถทำให้ตำแหน่งนี้เป็นของเขาได้ โอเรลี่ไม่ได้ถูกทดสอบอย่างหนักกับเซอร์เบีย แต่สิ่งที่เขาต้องทำเขาก็ทำได้ดี ทาง BBC เขาก็บอกครับว่าเกมกับเซอร์เบียเนี่ยเป็นเกมที่ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่โอเรลี่ก็เล่นได้ตามจังหวะของตัวเอง ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรให้เห็น เขาสัมผัสบอล 64 ครั้ง ส่งบอลสำเร็จ 45 ครั้ง และชนะการดวล 3 ครั้ง ผมชอบอารมณ์ที่เขาแสดงออก ฟิล โจนส์ อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าว เขาควบคุมอารมณ์ได้เสมอ เมื่อต้องเล่นเกมใหญ่ เขามีสภาพจิตใจที่ดีมาก เขาเล่นแบบเสี่ยงๆ แต่เขาก็ใจเย็น เขายังเด็ก มีความตื่นเต้น แต่ก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี พอล โรเบอร์สัน อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษกล่าวเสริมว่า เขาทำผลงานได้ดีมาก มันยอดเยี่ยมมาก สำหรับคนที่อายุน้อย ที่ยังแค่ 20 ปี ถือว่าคู่ควรแล้ว นั่นเป็นจุดหนึ่งที่เขาสามารถสร้างมันขึ้นมาได้เอง ได้รับเสียงชื่นชมมากมายจากผู้ชม แต่สิ่งที่สำคัญคือ ผู้จัดการทีมของเขาจะประเมินตัวเขาอย่างไร วันนี้นิโก้มีการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมมาก เขาเป็นคนที่ใจเย็นมาก ทูเคิลกล่าว เขาดูขี้อายมาก พูดน้อย แต่เขาฉลาดมากในสนาม และปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ๆ ที่เราต้องการจากเขาได้เป็นอย่างดีมาก เขาทำได้ดีมาก นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลครับ ข่าวจาก BBC ที่นำมาฝากกันในวันนี้ ส่วนใหญ่นะครับก็จะกล่าวชมโอไรลี่ว่าเป็นการเปิดตัวกับทีมชาติอังกฤษที่ดี ถึงเซอร์เบียจะไม่ได้เป็นคู่แข่งที่ยากลำบากอะไรมากมาย แต่เขาก็เล่น ในจังหวะของเขา เล่นในเกมของเขา เล่นแบบไม่มีอะไรผิดพลาด หลายๆคนครับก็จะบอกว่าเขายังอายุน้อย แต่เขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่ครับ มีการควบคุมอารมณ์ที่ดี และที่สำคัญที่สุดครับโทมัส ทูเคิลครับได้เอ่ยปากชมเองกับตัว มีอนาคตกับทีมชาติอังกฤษแน่นอนครับนิโก้ โอไรลี่ขอแค่ต้องรักษาฟอร์มตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็ได้ดูอยู่นะครับทีมชาติอังกฤษที่เจอกับเซอร์เบียเนี่ย ผมมองว่าโดดเด่นอยู่นะครับโอไรลี่เพิ่งขึ้นมาแต่ดูมีความเก๋าเล่นโดยไม่ตื่นเต้น และมีความเป็นผู้นำในตัวสูงครับ นาทีนี้ต้องยกให้เขาจริงๆครับนิโก้ โอไรลี่ครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลครับที่เอามาฝากกันในคลิปนี้แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ